สวัสดีครับพบกับช่องbaaboyครับวันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมที่สามารถพาสุนัขมาได้นี่วันนี้เราเจ้าบีเกิลมาด้วยนี่เลยมานี่อันนี้ก็วันนี้เรามามันเป็นช่วงวันหยุดยาวก็เลยได้ห้องราคาแพงหน่อยปกติก็บอกพันห้าร้อยบาทต่อหนึ่งห้องพร้อมอาหารเช้าวันนี้เรามาเป็นช่วงวันหยุดยาวนะเพราะนั้นก็ค่าห้องก็ สองพันแปดร้อย บาทนอนกันผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งหมาหนึ่งตัวด้วย เรามาดูกันนี่ว่าเป็นห้องเป็นแบบไหนนี่อันดับแรกเดินเข้ามาปุ๊บก็มาเจอห้องน้ำกันเลยนี่ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ นี่ นี่ห้องอาบน้ำเป็นแบบม่านกันมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือ นี่ยังไม่ได้ลองอาบน้ำไม่รู้ว่าน้ำอุ่นเป็นไงนี่บรรยากาศในห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ก็ถือว่าดีนะในราคาแค่นี้หมาสามารถเข้ามาพักได้ด้วยไม่มีตู้เสื้อผ้านะแล้วก็มีแต่ที่แขวนเสื้อผ้านี่พอเข้ามาได้อาหารหมามาหนึ่งชิ้น นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีพวกตู้เซฟ เอ้ยมีตู้เซฟนั่นแหละ แล้วนี่ก็มีตู้เย็นให้หนึ่งตัว มีน้ำเปล่าให้นะของห้อง แล้วเราก็นี่ห้องนี้ดีมีไดร์เป่าผมด้วยแต่ปกติไดร์เป่าผมอยู่ในห้องน้ำอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะไม่เสี่ยงต่อการโดนไฟดูด แล้วเราก็หยิบมานี่มาดูบรรยากาศเตียงความจริงห้องหนึ่งก็จะมีเตียงเดี่ยวสองเตียงแบบนี้อันนี้เราขอเตียงเสริมเข้ามาแล้วก็มีที่นั่งอย่างนี้นี่บรรยากาศอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็มีโซฟามีทีวีนะทีวีเล็กหน่อยน่าจะสามสองนิ้วตัวนี้ นี่ นี่บรรยากาศนี่บรรยากาศรอบห้องนะก็เป็นห้องประมาณนี้นะก็ถือว่าใหญ่พักใช้ได้เลยดูดีเลย มีแอร์ให้หนึ่งตัว นี่เราก็ออกมาตรงนี้มีระเบียงด้วยเรามาดูระเบียงแล้ว นี่มาดูระเบียง นี่บรรยากาศอันนี้เราได้ห้องวิวเราได้ห้องวิวสระว่ายน้ำนะข้างนอกแอร์มันเสียงดังหน่อยเพราะนั้นเราออกมาดูวิวออกนี่ นี่เลยเป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้เห็นไหม อ่ามองไปเห็นโรงแรมฮิลตันฝั่งขวาฝั่งโน้นด้วย นี่บรรยากาศดีมากเลยนี่มีฮิลตันบรรยากาศอันนี้เราได้ห้องวิวสระว่ายน้ำนะนี่มีสระว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันมาเข้าห้องดีกว่า นี่มีราวตากผ้าข้างนอกด้วยนะนี่ โอเค มาถือว่าดีอยู่มา มา มา นี่ เราเข้ามา โอเคอ่ะ แล้วมาครบกันทั้งครอบครัวเหมือนเดิม ทีวีปิดกันลูกแป๊บนึง เดี๋ยวเข้านี่ก็โดยรวมก็มีแค่นี้เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หรือไม่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งถ้ามันไม่มืดไปเราจะพาไปดูเขาบอกมันมีสระว่ายน้ำหมาด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปดูกันไปกันเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนี่นะ ทางขึ้นห้องกัน อันนี้จะเป็นตึกอีกตึกหนึ่งนะ ตึกที่คนเอาสัตว์เลี้ยงมาพักได้ ตัวนี้ก็จะไม่มีลิฟต์นะตึกนี้ เราได้มาพักกันที่ชั้นสาม โดยรวมบรรยากาศโรงแรมนี้ถือว่าดีนะ สวยมากๆเลย ราคาไม่แรงด้วย แถมอยู่ติดกับ ทะเลด้วย เดินข้ามถนนไปก็ไปถึงชายหาดแล้ว เดินไปอีกหน่อยนึงก็ไปถึงถนนคนเดิน เอ้ย ถนนคนเดิน walking street นะ เราสามารถเดินไปได้แต่ก็ไกลอยู่ มีรถสองแถวแล้วก็นั่งไปได้ตอนกลางคืน เผื่อใครจะออกไปชิลเอาท์ข้างนอกได้ แต่เขาห้ามทิ้งหมาไว้ตัวเดียวนะ เดี๋ยวมันตะกุยประตูจนพัง เราต้องมีคนเฝ้าหมาด้วย นี่ดูบรรยากาศทางเข้าห้อง เราก็ได้พักกันอยู่ชั้นสามนะ ทางเดินสะอาดมาก ตรงมุมนะไม่ใช่ขยะนะ เป็นรถเข็นหมาที่คนมาวางไว้หน้าห้อง นี่ อ่า แล้วเดี๋ยวเราลงมาดูบรรยากาศข้างล่างกันบ้างนี่ ตอนเราเข้ามานี่ มีที่จอดรถกว้างขวางนะ ที่นี่สามารถจอดรถได้เยอะเลย นี่บรรยากาศฟอนต์ นี่ พอเดินมาตรงนี้มันก็จะเป็นที่ทานอาหารเช้านะ ที่นี่มีรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ด้วย ใครที่เอาหมามาก็ห้ามเอา หมา เข้ามาเดินในลายบุฟเฟ่นะ เราต้องแยกโซนมานั่งข้างนอก เขาก็จัดที่ให้แหละ แค่เราก็ดูหน่อย เพราะบางคนที่มาพักเขาก็ไม่ได้นำสัตว์เลี้ยงมา นี่ อันนี้ก็ทางเดินไปห้อง ห้องเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ตอนกลางคืนก็จะมีโต๊ะสามารถเอาอะไรมานั่งกินได้ ริมสระว่ายน้ำ น่าจะนะ มีร้านอาหารอยู่ เราไม่ได้สั่ง นี่ นี่บรรยากาศ บรรยากาศ อันนี้ห้องข้างล่างนะ เขาก็จะมีที่ให้นั่งแบบนี้ นี่ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆ นี่ ทางเดินไปห้องพักเรามันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่บรรยากาศดีมากตอนคืนสวยมากนะ กล้องอาจจะถ่ายมาไม่ได้เห็นความสวยงามมาก แต่ความจริงสวยมากนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ ลูกเรามาถึงปุ๊บก็ลงทะเลปุ๊บ แล้วก็มาลงสระว่ายน้ำต่อเลยนี่ เดี๋ยวเดินมาดูคุณลูกกัน ที่นี่มีสระว่ายน้ำหมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้มาดูสระว่ายน้ำใหญ่นี่ เจ้าบีเกิล เดินเที่ยวมีความสุขมาก นานๆได้ออกจากบ้านที ปกติไปไหนก็ลำบาก มีหมา นี่ดูสระใหญ่ด้วยนะ แต่ลึกนะ ตรงนี้ถือว่าลึก <laughs> นี่ ตอนเช้ามาเจ้าบีเกิลมาว่ายน้ำ มันไม่ค่อยยอมว่ายนะ ปกติอยู่ที่บ้านนะ เจอตัวเงินตัวทองกระโดดลงน้ำไปไล่ตามนี่ต้องจับ <laughs> พาไป แต่มันก็ชอบนะ จับพาไปมันก็ว่ายๆนี่นี่ดูดู มันมีความสุขของมันแหละ อ่า ดูน่ารักจริงๆเลย อ่า เสร็จแล้วเรามาดูบรรยากาศภายนอกโรงแรมตอนเช้านี่เลยสระว่ายน้ำนะ แดดดีมาก จะมีฝรั่งออกมานั่งอาบแดดสักพักหนึ่ง นี่ อ่า ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆภายในโรงแรมกัน นี่ตรงนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำ ก็จะมีพวกเก้าอี้ไว้นั่ง ไว้มานั่งดอดูลูก มีทั้งโซนที่เป็นร่มนะ มีหลังคาเนี่ย เราสามารถสั่งอะไรตรงนี้มานั่งกินได้อยู่พวกเครื่องดื่มนี่เราเดินไปตรงนี้ เดี๋ยวเราพาเดินสำรวจรอบๆกันนะว่าดูบรรยากาศโรงแรมเป็นไงบ้างทางนี้ก็จะสามารถเดินออกไปทะลุชายหาดได้แต่ประตูข้างหลังนี่รู้สึกน่าจะปิดแค่ประมาณสามทุ่มนะนี่พอเราพาหมาเล่นน้ำเสร็จ เราก็พามาอาบน้ำตรงนี้เห็นไหมมีที่อาบน้ำให้สุนัขด้วยมีสายฉีดแต่แชมพูไม่มีนะเราต้องเตรียมมาเองนี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำเห็นไหม ก็จะมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้เยอะอยู่นะนี่สระว่ายน้ำเป็นแบบนี้ มาดูสระว่ายน้ำเต็มๆก็จะมีไอตัวกรองสิ่งสกปรกออกนะก่อนเอาหมาลงว่ายน้ำเขาบอกให้ล้างตัวก่อนนะขนมันจะได้ไม่เยอะไม่นั้นเดี๋ยวน้ำมันจะสกปรกมากตรงนี้ก็จะมีนี่ที่ทิ้งอึสุนัขมีถุงใส่อึมีทิชชู่มีสบู่ให้ล้างมือนะ เวลาสุนัขเราขับถ่ายลงในพื้นที่ของเขาเราก็ต้องเก็บด้วยนี่เจ้าบีเกิลเล่นน้ำเสร็จแล้วมาอาบน้ำกันก่อนกลับ โอ้ยยืนนิ่งให้อาบเลยเว้ยมันชอบน้ำนี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ อันนี้มีนี่เป็นไดร์เป่าผมแบบนี้นะเป็น blower ตัวใหญ่เลยรับรองแห้งขนแห้งแน่ อ่าตรงนี้ขยับมานี่ก็เป็นที่เป่าผมอีกอันหนึ่งนี่มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนต่อสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวใช้เสร็จก็ใส่ตะกร้าไว้ให้เขา อ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศภายนอกรอบๆกันอีกนะว่ามีที่ไหนให้หมาเราไปเดินเล่นได้อีกนี่เราสามารถพามันมาเดินตรงนี้ได้เลยนะถ่ายต่ำๆไปว่ามีคนมาต้องขอโทษด้วยนะไม่อยากให้ติดคนอื่นครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆไป นี่พอเราเดินมาโซนนี้ก็จะมีเป็นพวกนี่มีคนอยู่เห็นไหมเป็นยางให้หมาวิ่งให้หมามุดเหมือนพวกที่เห็นเขาฝึกสุนัขกันนะเนาะเนี่ยให้วิ่งเล่นให้มุดอะไรพวกนี้ได้ นี่โซนนี้ก็เป็นแค่นี้นะมีหมาตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นมีเจ้าของอยู่ เราไม่ถ่ายละกันก็สุดประมาณนี้แหละก็พื้นที่ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยเราพาสุนัขมาขับถ่ายบริเวณของเขาเราก็เก็บให้เขาด้วยแค่นั้นเองนี่ดูบรรยากาศภายนอกโรงแรม สวยๆมากตอนคืนก็สวยร่มรื่นมากเลยนะราคาไม่แรงใคร หาโรงแรมมาพักกับเจ้าน้องสุนัขก็แนะนำอีกที่นึงเลยนะนี่ลงไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> อ๋อเมื่อกี้ล้างตัวก่อนลงสระนี่ อ่ามาดูอาหารเช้ากันบ้างนะนี่ก็มีหลักๆครบนะไข่ดาวขนมปังไส้กรอกข้าวต้มผัดกะเพราถือรสชาติอาหารก็ถือว่าใช้ได้แต่ยังมีไม่เยอะมากแต่เทียบกับราคาก็พอโอเค แล้วดีอย่างตรงที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนี่คุณลูกชอบมาก ได้พาบีเกิลมาด้วยนี่ อาหารหน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
มาบีเกิลมา
ครั้งหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนอีก ก็ฝากกดติดตามไว้นะ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมบาสญ่าบีชโฮเทลนะ อยู่ถนนเลียบชายหาดพัทยาเลย ใครสนใจก็ลองหาข้อมูลไปพักกันได้ ขอบคุณครับ
โอ้ย